สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ กับช่องแบ่งปันความสุข by ปุ้ยค่ะ วันนี้ปุ้ยชวนทุกคนทำขนมคลีนนะคะ เป็นเค้กแบบคลีนๆเลยนะคะ ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีนมถั่วเหลือง 50 ml ไข่ไก่ 1 ฟอง กล้วยหอม 1 ผล แล้วก็ผงโกโก้ 1 ช้อนโต๊ะ ฟักทองนึ่ง 200 กรัม ข้าวโอ๊ต 100 กรัม แล้วก็ธัญพืชตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำกล้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ มาปอกเปลือก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่มีกล้วยหอมสามารถใช้เป็นกล้วยน้ำว้าแทนได้นะคะ กล้วยน้ำว้าก็ใช้ประมาณ 2 ลูกค่ะ จากนั้นนะคะก็บดกล้วยให้ละเอียดเลยค่ะ สำหรับกล้วยถ้ายิ่งกล้วยงอมมากเท่าไหร่นะคะ ขนมเค้กของเรานะคะ ก็จะยิ่งหวานจากธรรมชาตินะคะ เพราะว่าสูตรนี้ปุ้ยจะไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ปุ้ยจะใช้ความหวานจากกล้วยแล้วก็ฟักทองนะคะ พอบี้บี้กล้วยจนเละประมาณนี้นะคะ ก็เติมฟักทองนึ่งของเราลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ส้อมนะคะ บี้ให้เละอีกทีนึงนะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นจะนำลงไปปั่นในเครื่องปั่นเลยก็ได้นะคะ ก็จะสะดวกดีค่ะ ฟักทองเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ แถมยังมีกากใยสูงด้วยค่ะ ฟักทองจึงเหมาะสำหรับคนที่กำลังอยากลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตที่ดีเนี่ยก็คือเขาจะไปทำลายไขมันที่เลวในร่างกายของเราค่ะ หลังจากบดกล้วยและฟักทองจนเละแล้วนะคะ ปุ้ยจะแบ่งฟักทองกับกล้วยนะคะ ไว้ประมาณ1ส่วนนะคะ เพื่อที่เวลานำไปอบเนี่ย ปุ้ยจะทำเป็นซอสราดหน้าข้างบนนะคะ ก็จะทำให้สีเหลืองกับสีโกโก้เขาตัดกันนะคะ ก็จะทำให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่น้ำนมถั่วเหลืองนะคะ หรือว่าน้ำเต้าหู้ลงไปเลยค่ะ น้ำเต้าหู้ปุ้ยทำเองนะคะ เป็นน้ำเต้าหู้ใบเตยก็เลยจะมีสีเขียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ ใครไม่มีผงโกโก้ใช้เป็นไมโลโอวัลตินได้ค่ะ ตามด้วยไข่ไก่1ฟองค่ะ แล้วก็ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตก็ประมาณ100กรัมนะคะ จากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนถ้าใครหาซื้อน้ำเต้าหู้ไม่ได้จริงๆนะคะ ปุ้ยแนะนำให้ใช้เป็นนมรสจืดไขมันต่ำนะคะ หรือว่าน้ำเต้าหู้นี่ก็หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ที่เป็นสูตรน้ำตาลน้อยค่ะ แต่อันที่ปุ้ยทำนี่คือปุ้ยไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นนมอัลมอนด์ก็ดีนะคะ เพราะว่านมอัลมอนด์นี่ก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ดีต่อคนที่ลดน้ำหนักอย่างจริงจังนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ไปเตรียมอบขนมกันเลยค่ะ ปุ้ยจะใช้กระทะอบนะคะ ก็คือนำน้ำมันนะคะ ลงไปทาที่กระทะเล็กน้อยนะคะ ทาให้บางๆนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เวลาเราอบเนี่ยไม่ให้เขาติดที่ก้นกระทะนะคะ จากนั้นก็ใช้ทิชชู่นะคะ เช็ดน้ำมันซับน้ำมันออกนะคะ เสร็จแล้วก็เทเค้กของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะอบด้วยไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเกลี่ยเค้กให้ทั่วก่อนนะคะ ส่วนถ้าใครไม่มีกระทะเทฟลอนอย่างปุ้ยก็สามารถใช้เป็นกระทะธรรมดาได้ค่ะ แต่ก็คือต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อที่ข้างล่างกับข้างบนเนี่ยจะได้สุกเสมอกันนะคะ ข้างล่างจะได้ไม่ไหม้ก่อน แล้วก็ถ้าใครมีหม้ออบลมร้อนหรือว่าเป็นเตาอบหรือว่าไมโครเวฟก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ ก็ลองปรับใช้กับอุปกรณ์ที่บ้านเรามีค่ะ เกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทาซอสฟักทองที่เราแบ่งไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ เพื่อความน่ารับประทานนะคะ สีเหลืองก็จะตัดกับสีโกโก้นะคะ ก็จะทำให้เค้กของเราดูดีน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ให้ผสมกันไปให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องแบ่งไว้ค่ะ ปุ้ยลืมบอกไปนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบไม่มีกระทะ ก็สามารถนำไปนึ่งได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วปุ้ยก็จะโรยธัญพืชที่เตรียมไว้เลยนะคะ ธัญพืชของปุ้ยซื้อมาเขาก็จะเป็นแบบรวมแบบนี้มาเลยนะคะ ก็หาซื้อได้ตามเว็บออนไลน์ทั่วไปเลยนะคะ ขนมเค้กของเราก็จะได้ทั้งไขมันดี คาร์โบไฮเดรตที่ดี แล้วก็โปรตีนสูงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ แล้วก็ต้องการที่จะควบคุมน้ำหนักอย่างจริงจังนะคะ โดยเสร็จแล้วปุ้ยก็จะปิดฝาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะอบด้วยไฟอ่อนที่สุดนะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ หรือว่าวิธีการเช็คสุกก็คือใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าส้อมจิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีของเหลวติดมาก็แสดงว่าเขาสุกใช้ได้แล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือเขาสุกใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นก็จะมาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ สำหรับธัญพืชนะคะ พวกอัลมอนด์หรือว่าเม็ดทานตะวันนะคะ ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปเลยนะคะ เขาก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะคะ ปุ้ยแนะนำให้เลือกแบบอบแล้วก็ไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เกลือเนี่ยโซเดียมก็จะสูงเกินไปนะคะ สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักอย่างจริงจังเนี่ย ถ้าเราทานโซเดียมเยอะเกินไป ร่างกายก็จะบวมน้ำนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถใช้เป็นงาขาวงาดำคั่วสุกแล้วนะคะ หรือว่าเป็นถั่วลิสงอบมาโรยหน้าแทนธัญพืชก็ได้ค่ะ ก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ